ต่อเลยเชน ได้เนียนแล้ว นี้ถ้าถ้าเริ่มทำได้แต่เราจะให้ทำแบบเดิมก่อนอย่าเพิ่งเริ่มเข้าสี่ทำซ้ำๆไม่ได้แบบหลับอยู่ต่อไปจะเริ่มเยอะ เพราะจริงๆมันเบรกนิดเดียวเลยใช่ป่ะ มันกลายเป็นว่าถ้าเชนสามถ้าจะแล้วถ้าเราจะเข้าสามอ่ะเราต้องรีบเบรกรีบเทรีบทำทุกอย่าง แล้วก็ต้องรีบแบบให้มันเบาๆด้วยถูกไหม อ่ามันเลยยาก
คือเปลี่ยนเกียร์สามมันมันแค่แบบ lose speed อย่างเดียวเลย ไม่ได้เบรกเลย
อ่า อ่านั่นแหละก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นสี่ นี่พาพาขับเช็คลายดูลายอีกทีแล้วก็ สังเกตว่า มันแตกต่างจากสองครั้งที่ตัวเองขับเมื่อกี้ยังไงโอเคป่ะ อย่างเงี้ยไม่ดีเขานะไม่ใช่เรา เป็นแอร์ก่อน เป็นแอร์ก่อน เดี๋ยวลองออกไปขับใหม่ แล้วก็ ขับเหมือนเดิมที่เหมือนตอนนี้ใช้เกียร์สี่ อย่าลืมอะไรอย่าเลยนึกดีๆไม่เมื่อกี้วิ่งยี่สิบสองยี่สิบสองศูนย์ ไม่ไม่ได้ไม่จำเป็นต้องอยากให้เห็นยี่สิบเอ็ดเออเอาเก็บรายละเอียด เริ่มขยับได้แล้ว เมื่อกี้เนี่ยมันซ้ำๆใช่ป่ะเราขับเราขับเราขับวิธีเดิมทุกรอบถูกป่ะทุกรอบทุกที่นี่เริ่มลองหาเริ่มขยับนิดนึง แล้วก็เหนื่อยแล้วเข้าเลยไม่ต้องฝืน แต่ขอเกินสามรอบนะจะได้รู้ว่าสิ่งที่พี่กำลังจะให้ออกไปเนี้ยมันมีอะไรต่างบ้าง เห็นปะ
เข้าเร็วขึ้นเยอะเลยจะหลุดแล้วด้วย
เอาสิ่ง เอาสิ่งที่เราทำก่อนเราทำอะไรต่างจากเดิม
ก็คือ งานนี้ไปไปตามลายแบบเข้า chicane ออกสุด แล้วก็ chicane เบรกน้อยลงก็เร็วขึ้นเข้าแบบ
เบรกน้อยลง เลี้ยวเร็วเร่งเร็ว
ใช่
อ่ะแล้วอะไรอีก
อืม อืมก็ร้อยอาได้ได้ลายเท่าเดิมตอนทุกครั้งแล้ว แล้วก็โค้งก่อนสุดท้าย ก็ก็แบบไปออกออกนอกสุด
อันนี้คือสิ่งที่ทำต่างจากเดิมถูกไหมแล้วความรู้สึกอะ มีมีตรงไหนมันก็ยังเฉยอยู่ดี มีแค่ตรงนี้เสียว
ใช่ แต่ว่าออกไปถึงสุดเลย
แล้วไง แล้วไงต่อ
ก็
เสียวแล้วไงต่อ
ก็แค่นั้นนะ
ดูไว้ดูไว้